โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจเพียงแอดไลน์แอด Richman Shop เน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสนเก้าหมื่น คน หรือยกมือถือขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Richman Shop เติมเกมราคาถูกตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์แอด Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าพเนจรสุดคุ้มนั่นเองการันตีสกินแน่นอนในหนึ่งร้อยคูปองนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็จะเป็นร้านค้าพเนจรก็คือกระดานสุ่มประมาณนี้เลยนะครับผมโดยจะแบ่งสกินเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับผมสำหรับสกินฝั่งซ้ายจะเป็นสกิน limited พิเศษนะครับผมประกอบด้วยสกินของเบลดัมวาไฮแล้วก็วีล่านั่นเองส่วนฝั่งขวาจะเป็นตาเชิญสกินระดับ limited นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกินของมาลอดไอริและก็สกินของเทวนาถนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมนี้กันเดี๋ยวผมพาไปดูสกินก่อนเลยนะครับผมสกินทางด้านซ้ายมือนะครับสกินแรกจะเป็นสกินของเบลดัมนะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มนั่นเองเป็นสกินลาวานะครับสกินนี้ สกินที่สองจะเป็นสกินของวอลไฮนะครับผมเป็นสกินระดับ limited สีส้มเหมือนกันนะครับผมสกินนี้นะครับ และสกินสุดท้ายจะเป็นสกิน Nightmare ของวีล่านะครับ limited สีส้มนั่นเองก็คือสกินนี้ครับ อ่านี่ก็เป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับผมต่อไปผมจะพาไปดูสกินทางด้านขวามือนะครับผมสกินแรกนะครับผมเป็นสกินของมาลอดนั่นเองเป็นสกินระดับ limited สีม่วงนะครับสกินนี้ค่อนข้าง rare พอสมควรนะครับผม สกินต่อไปเป็นสกินของไอรี limited สีม่วงเหมือนกันนะครับเป็นสกินนี้นะครับ และสกินสุดท้ายนะครับผมเป็นสกินนาวีของเทวนาถนะครับ limited สีม่วงเหมือนกันก็คือสกินนี้ อ่านี่ก็เป็นสกินทางด้านขวามือที่ผมพาไปดูนะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้ใจจริงอะผมอยากได้ทางด้านขวามือนะครับเป็นสกินระดับ limited สีม่วงก็ค่อนข้าง rare พอสมควรนะครับผมก็กิจกรรมนี้มันจะการันตีหนึ่งสกินในหนึ่งร้อยคูปองนะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมกันเดี๋ยวผมพามาดู rate ก่อนเลยละกันนะครับผมนี่ ร้านค้าพเนจรนะครับผมครั้งที่หนึ่งเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งคูปองครั้งที่สองถึงครั้งที่สิบอยู่ที่ครั้งละเก้าคูปองครั้งที่สิบเอ็ดอยู่ที่ครั้งละสิบแปดคูปองแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่สิบสองอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนั่นเองใครที่จะเหมาทั้งกระดานก็จะตกอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองก็จะได้เป็นไปเลยสอง skin เนาะทางด้านซ้ายหนึ่งแล้วก็ขวาหนึ่งนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมโอกาสที่เราเล่นแล้วเราได้รับ skin ถาวรอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถือว่าโคตรน้อยเลยนะครับผมสำหรับ rate เนาะส่วนเอฟเฟกต์อยู่ที่ หกสิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับท่าเต้นอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเช่า skin อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปนี้ผมเอาอีก ไอ ดี หนึ่งมาเล่นนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี หลักผมอ่ะมันมีครบแล้วนะครับผมเนาะก็เลยเอาอีก ไอ ดี หนึ่งมาเล่นเพราะว่าถ้าเกิดเอา ไอ ดี หลักมามันก็จะไม่คุ้มนะครับมันจะได้ซ้ำเนาะโอเคกิจกรรมนี้ก็จะมาลองสุ่มให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งคูปองมาดูกันว่าเราจะได้ skin ก่อนที่จะครบหนึ่งร้อยคูปองหรือเปล่านะครับผม ครั้งแรกก็คือจะได้เป็น skin เช่า Nightmare ของวิลล่านั่นเองนะครับผมครั้งที่สองครั้งละเก้าคูปองจัดไปเลยนะครับ ได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมครั้งที่สามนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ก่อนครบหรือเปล่านะครับผมเอฟเฟกต์ warp นะครับผมครั้งที่สี่นะครับ เอฟเฟกต์อีกแล้วเอฟเฟกต์สังหารครั้งที่ห้านะครับเพื่อนๆ ได้เอฟเฟกต์อีกแล้ว <laughs> เอฟเฟกต์ออกรัวๆเลยครั้งที่หกนะครับ ได้เป็นอีโมจินะครับผมครั้งที่เจ็ดแล้ว เอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมครั้งที่แปดนะครับ เอฟเฟกต์สังหารครั้งที่เก้านะครับผม จะได้ skin ไหม อ่านี้ได้เป็นท่าเต้นของวีล่านะครับผม ครั้งที่สิบแล้วเนาะ อ่าครั้งที่สิบนะครับผมมาดูกันจะได้ไหม อ่าได้เป็นฝั่งขวานะครับผมเอ้ยได้เป็นฝั่งซ้ายนะครับผมโห ใจจริงอยากได้ฝั่งขวามากกว่านะครับผมไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งเนาะเผื่อเราจะได้อีก skin หนึ่งนะครับผมมาครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ เฮ้ย หนึ่งร้อยคูปองผมได้สอง skin นะครับผมเป็นไปได้ไงครับเนี่ย เฮ้ย คือคลิปนี้คือไม่เกลือเลยนะครับผมคลิปนี้คือโคตรคุ้มเลยดีนะที่ผมแบบตัดสินใจสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือครบหนึ่งร้อยคูปองนะครับผมได้ไปเลยสอง skin นะครับผม ถือว่าคุ้มมากๆเลยคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยเนาะว่าเราจะเอา skin อะไรนะครับผม มา นี่นะครับผมได้มาสอง skin นะครับผมสำหรับ skin limited สีม่วงผมจะเลือกเป็น skin ของไอริสละกันนะครับผมผมค่อนข้างชอบเนาะ skin นี้
Time gives testament to my devotion against darkness.
ได้มาแล้วหนึ่ง skin skin นี้ limited สีม่วงเลยนะครับผม อีก skin หนึ่งนะครับผมที่ผมจะเลือกอยู่ในเนี้ย อ่าอ่านี่นะครับ จัดไปเลยสำหรับคลิปนี้ผมอ่าคลิปนี้ก็ ตัวนี้ผมจะเลือกเป็น skin นี้นะครับผมของวาไฮนะครับ limited สีส้มนั่นเอง สกินน้ำแข็งนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะผมก็สุ่มไปทั้งหมดหนึ่งร้อยคูปองนะครับผมก็ได้มาทั้งหมดสอง skin เลยนะครับผมไม่คิดว่าจะได้สอง skin นะครับเพราะว่ามันแค่หนึ่ง skin มันก็การันตีแล้วนะครับหนึ่งร้อยคูปองเนาะไม่คิดว่าจะได้สอง skin นะครับดีนะเนี่ยที่ตัดสินใจสุ่มต่อนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจนะครับผมในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็คลิปนี้มารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอีกบ้างไหมนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ